สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีแบบ skin ใหม่มา spoil กันนะคะ ถึง 8 skin เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า 8 skin เนี่ยที่จะเข้าไทยเร็วๆนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะเปิดกันที่ตัวแรกนะคะธีมแรกจะเป็นธีมนักอวกาศนะคะ ก็จะมีตัวอะไรสังเกตนะคะก็จะมี 3 ตัวตัวแรกนะคะจะเป็นตัวคาเปนนี่นะคะโอ้โหออกแนวแบบน่ารักสดใสกันเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวแอดเนสนะคะแอดเนสสาย mage ของเรานะคะ นี่เห็นไหมสวยปะและตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของธีมอวกาศที่จะมาเนี่ยนะคะเป็นตัวอลิสนะคะ โอ้ช่วงนี้ skin อลิสมาเยอะนะคะเนี่ยสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ และต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะมาในธีมแบบออกแนวแบบ colorful นิดนึงนะคะ ก็จะมีตัวราวิลนะคะ จากที่เห็นก็จะเป็นแบบออกเป็นแบบสีสันนะคะก็จะมีตัวลิโป้มาก็เหมือนแบบเป็น skin สงกรานต์รีเมคหรือเปล่า ตัวลิโป้นะคะ แล้วตัวฟลอเรนติโนนะคะ ก็จะออกแนวสีสันเหมือนกันนะคะ หลังๆนี้จะเป็นสีสันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัววีร่า ตอนที่เราเห็นรูปนะคะ จะมีตัววีร่ากับตัวลิโป้เราเห็นเรายังแบบฮะฮะเรานี่ร้องฮะเลยนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ เราว่าตัวนี้สวยนะ ตัว Xnet นะคะ พ่อมดของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร ROV ใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ